เพื่อนๆเคยเรียนภาษาต่างประเทศภาษาอะไรบ้าง และพูดได้กี่เปอร์เซ็นต์กัน
走在长街中，听戏子唱金蝉，人杂乱随小丑。
ในโลกยุคปัจจุบันที่การเดินทางสามารถเชื่อมถึงกันหมด การติดต่อสื่อสารครอบคลุมทั้งโลก การที่เราพูดได้เพียงภาษาแม่หรือภาษาไทย และภาษาอังกฤษอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไป และเราจะมีโอกาสและได้เปรียบมากกว่าคนอื่น ถ้าเราพูดได้มากถึง สาม ภาษาขึ้นไป แล้ววันนี้ เอส พี วาย มี สิบ อันดับภาษาที่มีคนใช้มากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง แล้วภาษาไทยเราจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่กัน คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย อันดับที่สิบ ภาษาปัญจบี มีผู้ใช้เป็นภาษาแม่มากถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านคน และมีการใช้ทั่วโลกมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน โดยเป็นภาษาอินโดอารยันที่มีชาวปัญจาบในภูมิภาคปัญจาบของประเทศปากีสถานและอินเดีย โดย แปดสิบจุดห้า ล้านคนที่พูดอยู่ในปากีสถาน ส่วน สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนที่พูดอยู่ในประเทศอินเดีย
Pakistan ਤੋਂ ਸੀ ਐਡ ਹੋ ਗਈ ਉਹ, ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੀ ਲਾਹੌਰ ਨੂੰ ਸੀ। ਗੱਲ ਹੈਲੋ ਤੋਂ ਵੀ ਅੱਗੇ ਤੁਰ ਪਈ।
อันดับที่เก้า ประเทศญี่ปุ่น มีผู้ใช้เป็นภาษาแม่มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านคน และมีการใช้งานทั่วโลกมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคน ภาษาญี่ปุ่น หรือนิฮงโกะ เป็นภาษาทางราชการของประเทศญี่ปุ่น โดยจะมีรูปแบบการเขียนแบ่งออกเป็นถึง สี่ แบบ นั่นก็คือ ฮิรางานะ คาตากานะ คันจิ และโรมันจิ และสิ่งที่ยากที่สุดของภาษาญี่ปุ่นนั้นก็คือ คันจินี่แหละ ซึ่งเป็นอักษรจีน ที่ใช้ในระบบการเขียนของญี่ปุ่นในปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรียนภาษาญี่ปุ่นคุณจะได้เรียนการคัดแบบจีน แต่อ่านเป็นแบบญี่ปุ่น ซึ่งมันยากมากๆ นอกจากนี้ยังมีการใช้ภาษาญี่ปุ่นที่ประเทศปาเลาอีกด้วย
金だよ、私たち。私、あさみに報告してくる。金だ。
อันดับที่แปด ภาษารัสเซีย มีผู้ใช้งานเป็นภาษาแม่มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านคน และมีผู้ใช้งานทั่วโลกมากถึง สามร้อย ล้านคน โดยภาษารัสเซียเป็นภาษากลุ่มสลาฟตะวันออกที่ชาวรัสเซียใช้พูดในยุโรปตะวันออก และยังเป็นภาษาทางการของประเทศรัสเซีย เบลารุส คาซัคสถาน คีร์กิสถาน และใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศยูเครน เอเชียกลาง รัฐบอลติก ซึ่งก่อนหน้านั้นภาษารัสเซียถือว่าเป็นภาษาแม่ของสหภาพโซเวียต จนกระทั่งสหภาพโซเวียตเริ่มสลายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี หนึ่งเก้ เก้าหนึ่ง และคุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าภาษารัสเซียเป็นภาษาแม่ที่มีคนพูดมากที่สุดในทวีปยุโรป ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
С праздником вас! С Днем Победы! Ура!
อันดับที่เจ็ด ภาษาเบงกาลี มีผู้ใช้งานเป็นภาษาแม่มากถึง สองร้อยสาม ล้านคน และมีการใช้งานทั่วโลกมากถึง สองร้อยห้าสิบสาม ล้านคน ภาษาบังกาลีหรือภาษาบังกอล เป็นภาษาที่พูดโดยประชากรของประเทศบังกลาเทศ และรัฐบังกอตะวันตกของประเทศอินเดีย ซึ่งติดกับประเทศบังกลาเทศนั่นเอง นอกจากนี้ผู้คนในรัฐอัสสัมของอินเดียก็มีการใช้ภาษานี้ด้วย ถือว่าเป็นภาษาทางการของบังกลาเทศ อินเดียในรัฐเบงกอล
ল্যাঙ্গট পরা ল্যাংটা জুকার ল্যাংটা কোথাকার ল্যাংটা টাকলা সর মারছে আমার বন্ধু রে। আ কেটে মারছে, কেটে মারছে, পুইতা রাখবা, পুইতা রাখবা আমার বন্ধু রে, কেটে মারছে। এই এ লম্বু তুই, এ বুনাদি তুই মারছিস আমার বন্ধু রে? চিনিস আমায়, চিনিস? আরে বাঙাল পাড়ার রাজা নাসি।
อันดับที่หก ภาษาโปรตุเกส มีผู้ใช้งานเป็นภาษาแม่มากถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านคน โดยมีคนใช้ทั่วโลกมากถึง สองร้อยสามสิบหก ล้านคน โดยภาษาโปรตุเกสถือว่าเป็นภาษาในกลุ่มโรมันส์ที่ถือว่าเป็นภาษาทางการของประเทศแองโกลา บราซิล กาบูเวดี ติมอร์เลสเต สหภาพยุโรป กินีบาเซา มาเก๊า โมซัมบิก โปรตุเกส เซาโตเมแอนด์ปรินซิปี อิเควทอเรียลกินี
Muito feliz. Era algo que já uh, buscava há muito tempo, desde dois mil e quatro. Pedi sempre a Deus que
Menina, fique à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, sai do chão, vai! Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você.
อันดับที่ห้า ภาษาอาหรับิก หรือภาษาอาหรับ ภาษาอาหรับมีผู้คนใช้เป็นภาษาแม่มากถึง สองร้อยสามสิบสอง ล้านคน และมีผู้คนใช้ทั่วโลกมากถึง สองร้อยหกสิบ ล้านคน โดยประเทศที่มีการใช้ภาษาอาหรับิกได้แก่ ประเทศแอลจีเรีย บาห์เรน อียิปต์ อิรัก จอร์แดน คูเวต เลบานอน ลิเบีย มอริเตเนีย โมร็อกโก โอมาน ปาเลสไตน์ กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย ซูดาน ซีเรีย ตุนิเซีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เยเมน และคนกลุ่มน้อยรอบโลก
لما أبيها تنام تمسك إيدي وتطلب هدية يمنا الله يهديك يما نامي يلا، يما نام الله يهديك يما نامي يلا.
อันดับที่สี่ ภาษาอังกฤษ มีผู้ใช้งานเป็นภาษาแม่มากถึง สามร้อยยี่สิบแปด ล้านคน โดยมีผู้ใช้งานทั่วโลกมากถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคน โดยภาษาอังกฤษเป็นภาษาในกลุ่มภาษาเจอร์เมนิกตะวันตก ใช้ครั้งแรกในอังกฤษในต้นยุคกลาง และปัจจุบันก็ใช้กันอย่างแพร่หลายมากถึง หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ยกตัวอย่างเช่น สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ ประเทศในแถบแคริบเบียน และประเทศทั่วโลกก็ใช้ภาษาอังกฤษกันทั้งนั้น
That's better, isn't it? Holy cricket! You're Harry Potter! I'm Hermione Granger. And you are?
อันดับที่สาม ภาษาสเปน มีผู้ใช้งานเป็นภาษาแม่มากถึง สามร้อยสามสิบ ล้านคน และมีผู้ใช้งานทั่วโลกมากถึง ห้าร้อยห้าสิบ ล้านคน โดยภาษาสเปนหรือเอสปาโญลเป็นภาษาในกลุ่มโรมันส์หนึ่งในหกภาษาขององค์กรสหประชาชาติ โดยมีประเทศเม็กซิโกเป็นประเทศที่มีคนใช้ภาษาสเปนมากที่สุด และประเทศที่ใช้ภาษาสเปนได้แก่ อาร์เจนตินา เบลิส โบลิเวีย ชิลี โคลัมเบีย คอสตาริกา คิวบา เอกวาดอร์ เอลซัลวาดอร์ สเปน ยิบรอลตาร์ กัวเตมาลา อิควาทอเรียลกินี ฮอนดูรัส เม็กซิโก นิคารากัว ปานามา ปารากวัย เปรู ปอร์โตริโก สาธารณรัฐโดมินิกัน อุรุกวัย และเวเนซุเอลา และยังมีกลุ่มคนส่วนน้อยที่พูดใน อันดอร์รา แคนาดา สหรัฐอเมริกา ฟิลิปปินส์ โมร็อกโก เวสเทิร์นซาฮารา อันดับที่สอง ภาษาฮินดี โดยมีผู้ใช้งานเป็นภาษาแม่มากถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน และมีการใช้งานทั่วโลกมากถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน โดยภาษาฮินดีเป็นภาษาพูดส่วนใหญ่ในประเทศอินเดีย ทางเหนือและตอนกลาง จัดอยู่ในกลุ่มภาษาอินโดยุโรเปียน มีวิวัฒนาการมาจากภาษาปรากฤตและวิวัฒนาการทางอ้อมมาจากภาษาสันสกฤต โดยประเทศที่มีการใช้ภาษาฮินดีนั่นก็คือประเทศอินเดีย และยังมีคนกลุ่มน้อยในเซาท์แอฟริกาและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
जब हम यहाँ आया तो शुरू शुरू में हमका फीलिंग हुआ कि हमरे लोगन की चमड़ी यहाँ के लोगन की चमड़ी से फर्क है।
कौनों की चमड़ी चमकीली, शाइनिंग शाइनिंग, और कौनों की चमड़ी फुल ब्लैक, काली काली।
हे डोला रे डोला रे डोला रे डोला, हाय डोला दिल डोला मन डोला रे डोला, हे डोला रे डोला रे डोला रे डोला, हाय डोला दिल डोला मन डोला रे डोला।
อันดับที่หนึ่ง ภาษาจีนกลาง โดยมีผู้คนใช้เป็นภาษาแม่มากถึง แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านคน และมีการใช้งานทั่วโลกมากถึง หนึ่งจุดสาม พันล้านคน โดยประชากร หนึ่งส่วนห้า ของโลกพูดภาษาจีนแบบใดแบบหนึ่งเป็นภาษาแม่ ซึ่งภาษาจีนก็จะแตกย่อยเป็นหลายๆสำเนียงหลายๆภาษา แต่ภาษาแม่ที่มีคนพูดมากที่สุดนั่นก็คือภาษามาตรฐานคือสำเนียงปักกิ่งหรือภาษาฮั่น จัดอยู่ในกลุ่มภาษาแมนดาริน หรือภาษาจีนกลาง และเป็นภาษาทางการของประเทศจีน ไต้หวัน และสิงคโปร์
走在长街中，听戏子唱京城，人杂乱戏小丑，叶黄退入长桥。
ส่วนภาษาไทยกลางอยู่ในอันดับที่ สี่สิบเจ็ด มีผู้ใช้งานมากถึง ยี่สิบ ล้านคน และภาษาไทยอีสานมีคนใช้งานมากถึง สิบห้า ล้านคน อยู่ในอันดับที่ หกสิบสี่ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ อยากให้แอดทำคลิปไหนต่อไป อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปจนเพื่อนได้รับรู้ด้วยนะ กด Subscribe เอส พี ด้วย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ